ทนายความคดีหย่าร้าง มีคดีไหนที่เศร้าที่สุดที่คุณเคยทำมา ผมเป็นทนายความคดีหย่าร้างมา 15 ปีแล้ว แต่ก็มีคดีหนึ่งที่ยังฝังใจผมอยู่ ลูกความของผมกำลังต่อสู้เพื่อสิทธิในการเลี้ยงดูลูกสาววัย7 ขวบ โดยภรรยาเก่าของเขามีประวัติอารมณ์แปรปรวน แต่เธอกลับพยายามกล่าวหาว่าเขาเป็นคนที่ชอบบงการและชอบใช้ความรุนแรงและผู้พิพากษาดูเหมือนจะเชื่อเธอด้วยสิ ระหว่างการพิจารณาคดี ลูกความของผมเอาแต่ก้มมองโทรศัพท์ของเขาซ้ำๆซึ่งมันดูไม่ดีในศาล ผมกระซิบให้เขาหยุดมองโทรศัพท์ แต่เขาก็ไม่สนใจผู้พิพากษาสังเกตเห็น และถามว่ามีอะไรที่สำคัญไปกว่าอนาคตของลูกสาวของเขาอีกเหรอ นั่นเป็นตอนที่ลูกความของผมเปิดเผยว่า จริง ๆ แล้วลูกสาวของเขาเป็นลูคีเมีย เขาเพิ่งตรวจเจอเมื่อ 3 เดือนก่อน ข้อความที่เขาดูในมือถือคือข้อความจากหมอที่มาแจ้งผลการนับเม็ดเลือดล่าสุดนั่นทำให้ห้องพิจารณาคดีเงียบกริบ อดีตภรรยาของเขาดูตกใจมากเพราะเธอไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย ปรากฏว่าเขาเป็นคนพาลูกสาวไปรับคีโมทุกสัปดาห์ด้วยตัวเอง เขาไม่เคยบอกภรรยาเก่าเพราะเขารู้ว่าเธอจะใช้เรื่องนี้มากล่าวหาเขาในศาล โดยอ้างว่าเขาไม่สามารถรับมือได้ เขาพยายามปกป้องลูกสาวจากเรื่องวุ่นวายในการหย่าครั้งนี้เพราะจะให้ลูกมีสภาพทางจิตใจที่ดีในการต่อสู้กับโรคร้ายนี้ ผู้พิพากษาเรียกพวกเราทั้งหมดเข้าไปในห้องทำงานของเธอ ซึ่งความจริงก็ถูกเปิดเผยมากขึ้นกลายเป็นว่าลูกความของผมยอมขายทรัพย์สินของตัวเองเพื่อจ่ายค่ารักษาพยาบาลที่ดีให้ลูก ในขณะที่อดีตภรรยาของเขากลับโพสต์ภาพวันหยุดพักผ่อน โดยไม่รู้เลยว่าลูกสาวของเธอกำลังต่อสู้กับลูคีเมีย วันนั้น ผู้พิพากษาตัดสินให้เขาได้สิทธิ์ในการเลี้ยงลูกแต่เพียงผู้เดียว บางครั้งมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการหย่าร้างเลย แต่เกี่ยวกับสิ่งที่คนหนึ่งคนยอมอดทนเพื่อปกป้องคนที่ตนรัก